สวัสดีครับหนึ่งจาก New Balance Lover by NB2hand นะครับ มาตอบคำถามนี้ครับ มีเพื่อน New Balance ถามมาว่า ระหว่างเจ้า 574 กับ 530 มัน มีอะไรเหมือนอะไรต่าง แล้วก็น่าจะเลือกคู่ไหนดีนะครับ ก็ต้องถามว่าเป็นคู่เปรียบที่ผมไม่เคยนึกถึงมาก่อนว่า มันจะมีความใกล้เคียงกันเนาะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่มีเพื่อนถามเข้ามาอย่างแรกเลย เรามาดูสเปคของ 574 กันก่อน 574 เป็นรองเท้าที่มาตั้งแต่ 1988 นะครับ ก็ 30 กว่าปีแล้วเนาะ 1988 ก็จะเป็นรองเท้าในราคาป้ายที่อยู่ที่ประมาณ 2,990 บาทนะครับ midsole เป็น N-cap นะครับ แล้วก็มี EVA โฟมพื้นเป็นพื้น trail นะครับ หนังได้หนังมาตรฐานทั่วไป ตัวนี้เป็นตัวอย่างเป็นตัว History Card นะครับ BA นะครับ ก็ได้ผ้าที่มีความนุ่มพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับ จาก 574 ทั่วๆไปเนาะ โฟมด้านในเป็นโฟมแบบปกตินะครับ เป็นโฟม insole เป็นแบบมาตรฐานธรรมดา ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แล้วก็ มี เขาเรียกอะไร ลักษณะรองเท้าเป็นรองเท้าที่ ให้ความรู้สึกที่ออกในแนวรองเท้าแข็งเด้งนิดๆนะครับ ไม่ใช่ รองเท้านิ่มเนาะมาอีกตัวหนึ่งเป็น 530 530 เป็นรองเท้า วิ่ง ที่เป็น High Performance วางครั้งแรก 1993 นะครับ 1992 ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วกลับมาอีกครั้งในประมาณปี 2020 นะครับ ในรูปแบบของรองเท้า ลำลอง ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับ จากที่วางตลาดในฐานะรองเท้าวิ่งด้วยความเป็นรองเท้าวิ่ง เพราะฉะนั้นเขาก็จะมี รูระบายอากาศเยอะนะครับ แล้วก็มี ความเบานะครับ มีความเบา มี ตัวรับน้ำหนักที่เป็นพิเศษของเขาก็เป็น absorb ที่ส้นเท้านะครับ ก็แตกต่างกันเนาะ ในส่วนการรับน้ำหนักก็คือในส่วนของ 574 เป็น N-cap เจ้า 530 เป็น Absorb นะครับ ในราคาป้ายปัจจุบันเป็น 3,990 นะครับ ข้างใน insole ของ 530 เนี่ยเขา เป็นคนละอย่างนะครับ อันนี้ออกแนวหนึบๆหน่อยนะครับ อารมณ์ก็คือรองเท้าวิ่ง ก็ต้องบอกว่าเป็นรองเท้าวิ่ง ก็จะมีความเบา เบาเด้งเนาะ นี่คือลักษณะอย่างรวดเร็วคร่าวๆของรองเท้า 2 คู่นี้ มาดูที่น้ำหนักดีกว่านะครับ เป็นคู่เปรียบที่น่าสนใจนะ เพราะ 574 เองก็เป็นรองเท้าได้รับความนิยมมานานแล้วนะครับ ของตัว New Balance ส่วน 530 นี่ก็ผมก็เคยพูดไว้ว่าอยากให้เป็นรองเท้าที่ได้รับความนิยมเหมือน 574 เหมือนกัน เป็นรองเท้ามหาชนเนาะ 574 ไซส์ 10 US นะครับ อยู่ที่ 317 กรัมนะครับ ต่อข้างเนาะ มาดูที่ 530 ดีกว่า 530 ไซส์ 44 เหมือนกันนะครับ ไซส์ 10 US 322 กรัม 317 กับ 322 ผมถือว่าน้ำหนักเท่ากันเลยนะ ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับ ก็ในเรื่องของน้ำหนักก็ถือว่า ให้เสมอกันนะครับ ในเรื่องของน้ำหนักนะ ในเรื่องของน้ำหนักผมให้เสมอกันไม่ได้ต่าง ทีนี้มาว่าความต่างในส่วนของความรู้สึกในการใส่เลยอย่างแรกนะครับ หน้าเท้าของเจ้า 574 ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย วัสดุของเขาเนี่ย มันไม่ใช่ผ้าตาข่าย วัสดุส่วนใหญ่หน้าเท้าก็จะเป็นหนังนะครับ ถึงแม้จะมีผ้าตาข่ายส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ผ้าตาข่ายที่ตาห่างๆเหมือนเจ้า 530 เพราะฉะนั้นหน้าเท้า ในเบอร์เดียวกันนะครับ 574 จะ แน่นกว่าเจ้า 530 เวลาใส่แล้วหน้าเท้าตัวโอบกระชับเนี่ยตัว 530 ยืดได้มากกว่า 574 ในเบอร์เดียวกัน นี่คือสิ่งที่แตกต่างแน่นอนนะครับ อย่างที่ 2 ระหว่างการเดินอารมณ์ในการใส่แน่นอนว่าต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ก็คือตัว 574 นี่จะออกแนวแข็งเด้งนะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกว่านุ่มสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกันก็คือเจ้า 530 นี่นุ่มกว่านะครับ นุ่มกว่า เวลาเดิน ความรู้สึก เนื่องจากของเขาเจ้า 530 เป็นรองเท้าวิ่ง เพราะฉะนั้นเวลาเดินเนี่ยเขาจะมีอารมณ์ ยวบแล้วก็เด้งขึ้นมา เหมือนเป็นรองเท้าวิ่งช่วยส่งนะครับ แล้วก็ตัว ส้นของเขาจะสูงกว่านะครับ สูงกว่าเจ้า 574 เพราะฉะนั้นเวลาเดินอารมณ์ของ 530 มันก็จะให้อารมณ์ที่ กระฉับกระเฉงนะครับ มากกว่าเจ้า 574 เนาะ อันนี้คือความแตกต่างของเขา อารมณ์ของเขา อัตลักษณ์ของเขาที่แตกต่างกันนะครับ ก็ต้องไปดูว่า เราชอบแบบไหน ส่วนหนึ่งเนื่องจากว่า insole เขาไม่เหมือนกันนั่นแหละนะ เอาในแง่ของความทนทานต้องยกให้ 574 ทนกว่านะครับ ความทนของเขาเนี่ยเนื่องจากพื้นของเขาเนี่ยมันเป็นพื้น trail เลยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นพื้นวิ่ง พื้นเป็นยางเหมือนกันก็จริงแต่ว่าความแข็งเนี่ยของ 574 จะมีความแข็งกว่าเล็กน้อยนะครับ ตัว 530 มันเป็นรองเท้าวิ่ง เพราะฉะนั้นพื้นของเขาก็จะมีความเขาเรียกอะไร มันคือรองเท้าวิ่งมันก็จะ สึกได้เร็ว นะ ตามแบบฉบับรองเท้าวิ่งที่จะมียางข้างนอกก็จะนิ่มขึ้นมากว่ายางที่ใช้เดินใช้ลำลองนะครับ ทั้งวันใส่เป็นยังไงทั้งสองรุ่นนี้ทั้งวันนะครับ ในแง่ของความสบายถ้าคนชอบความ เขาเรียกอะไร ความ ไม่ยวบ แข็งแข็งนิดๆนะก็ไป 574 ถ้าคนที่ชอบความนุ่มหน่อยนะเบาๆหน่อยใส่แบบโล่งๆนะครับ เย็นสบายนะครับก็ 530 เพราะว่าหน้าผ้าเขาค่อนข้างโปร่งโล่งสบายเนาะก็นี่คือความเหมือนและความต่างของรองเท้า 2 รุ่นนี้นะครับ 530 กับ 574 ทีนี้ผมมีอีกรุ่นหนึ่ง ถ้าเทียบกัน 2 คู่นี้ส่วนตัวผมให้คือ 530 ใส่สบายกว่านะ แต่ทีเนี้ยมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือ 574 Legacy นะครับ 574 Legacy เนี่ยราคาก็จะขยับมาที่ประมาณ 3,600 บาท 574 Legacy คุณจะได้อะไรที่เพิ่มขึ้นมา 1 วัสดุที่ดีกว่า 574 ปกติ อันนี้ก็จะเป็นหนังแท้ พื้นที่หนาขึ้นนะครับ พื้นที่หนาขึ้นกว่า 574 ปกตินะครับ เนี่ย 574 ที่ปกติเนี่ย ก็คือจะหนากว่า ส่วนที่เป็นโฟม EVA หนากว่า ได้ส่วนที่เป็น outsole ที่หนากว่าเหมือนกัน นะครับ แถมนิ่มกว่าด้วยนะครับ ได้อะไรอีกที่แตกต่าง ได้ insole คนละแบบ insole เนี่ยเป็น insole แทบจะอันเดียวกันกับ 530 เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือเจ้า 574 Legacy ใส่แล้วนุ่มหนึบ มีน้ำหนักที่ดีมาก ใส่ลงน้ำหนักทั้งวันดีมาก เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันนะครับ 3,900 530 แล้วก็ 574 Legacy 3,600 เอาความสบายความเขาเรียกอะไร ความสบายที่ได้จากการสวมใส่ 574 Legacy ใส่สบายกว่า 530 อันนี้คือสิ่งที่ผม ต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ผมได้ลองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆ ชอบสไตล์อัตลักษณ์หรือว่าลักษณะ ของรองเท้ารุ่นไหนแบบไหนก็ไปลองเลือกแต่ทั้งหมดทั้งมวลผมชอบทั้งหมดครับ ที่เป็น New Balance นะครับ สวัสดีครับผม